สวัสดีผมก็พาทุกคนมาอยู่กับ Free Fire ในอัปเดตล่าสุดในตอนนี้ซึ่งตอนนี้ผม diamond สี่แล้ว มา อย่าเพิ่งนี่อันนี้ก็เยอะแล้วเฮ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก อืมแลกชุดนี้ได้ไหม เท่าไหร่ไม่รู้นะนี้สามพันผมมี สามพันสามร้อยเจ็ดห้า ผมใส่เลย ไอ้เท่ไหมครับ นี่คือชุดใหม่แล้วผมจะพาทุกคนมาพบกับอีเวนต์ใหม่ คืออีเวนต์นี้นะครับ เฮ้ยอีเวนต์นี้เลย เป็นอีเวนต์ที่เราจะได้ของนะครับ นี่ล่ะผมขอไปรับอันนี้ก่อนหมดทั่วไปหนึ่งคน ไม่ไม่เอาหมดทั่วไปนี่ผมได้มันสีแล้วตอนนี้ ซึ่งผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่ทั้งหมดของ Free Fire ครับซึ่งมันน่าจะมีวันนี้เท่านั้นนี่ตรงนี้ก็มีของใหม่ท่าเสือชุดใหม่แบบเท่ๆแล้วก็พวกสกง skin ปืนเหมือนเดิม แฟชั่น แฟชั่นคอลเลกชันก็เนยไม่ท่าท่าเยอะเลยแฟชั่นก็มีแค่นี้เหมือนเดิม เอออืมแค่เหมือนเดิมคอลเลกชันหายไปเลยตัวละครนี่ มีตัวละครใหม่ไหม ไม่น่ามีนะผมพามาดูตัวละครใหม่ item เน่ แง่แง่มันอัปเดตใหม่แล้วครับ ถ้าพวกนี้ต้องใช้เพชร แล้วก็ลืมบอกผมได้มันสีแล้วแล้วก็ผมเรียกว่าสาม สามสอง ซึ่งวันนี้ผมโหดไหม ก็คือเนี่ย ไอ้พวกของทั้งหมดเนี่ยมันเน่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 ไอ้บกพวกนี้ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยดูเท่ไหมพวกเปลี่ยน แล้วก็ไปดูแมปพวกนี้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็มีบัตรสร้างห้องแล้วครับ ถ้าอยากเล่นกับผม แอดมาเลย พิมพ์ชื่อเลยนะครับถ้าอยากหนึ่งหนึ่งกับผมมาเลยไฮไลท์อ่ะ พิมพ์ไปเลยซีแคทสามสีอ่ะซีแคทแมวสามสีใส่เลขสามแล้วสามสีอ่ะ นี่โหดนะ เอ้ skin ผม ไอ ดี ผมก็จะเป็นอย่างนี้ skill ที่ผมเรียกไว้นี่ ไม่มี ทีมเวิร์กเอาชีวิตรอด ทีมรุกข้อมูล skill อะไรอะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ เวท เบสอะไรไม่รู้ ได้ใช้งาน skill ของศัตรูอะไรไม่รู้ นี่โหดไหม นี่ตรงนี้นี่มันจะเป็นอีเวนต์ใหม่ให้เราโหวตนะว่ามันจะมีอะไรมันจะสุ่มว่ามันจะมีอะไรที่โหลดได้โอ้อันนี้ ผมไม่ชอบเลยไฟสัญญาณไซเบอร์ไซเซนเซอร์เนี่ยผมมันมาบ่อยมากเลยผมไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ก็ผู้เรียกโจมตีผมผมอยากผมชอบนะ ของวันนี้ก็เป็นบูโหวตที่ต่างอื่นนะครับ เอ้ย รีฟง refresh เหมือนเดิม รางวัล login ยังไม่ถึงเวลาในการรับโถย ภารกิจประจำวัน ผมจะต้องไปรับอันนี้มานะครับ นี่ เนี่ยลืมบอกผมมีสามท่าแล้วเย้ ดีครับผมถือเพราะว่าผมมีแค่สามท่า แล้วผมก็จะพาทุกคนไปดูของใหม่ มันจะมีกางเกงใหม่อะไรไม่รู้ เยอะนะกางเกงอ่ะตอนเนี้ยช่วงนี้กางเกงมันเยอะนะมันอัปเดตมาเยอะแล้วกางเกง แล้วก็ปกติไม่สามารถไม่ได้ใส่ไม่ได้โอเคมีใส่กางเกงนี่หว่าเท่ เอ้ยเท่เท่เท่โหดโหด เฮ้ยโหดนะเฮ้ยเท่เท่เท่ตรงเนี้ย คอลเลคชันก็เดี๋ยวของพวกนี้ผมก็มาใหม่นะครับผมมีผมเพิ่งมีเลย ได้ไม่กี่ได้ไม่กี่วันเนี่ยผมไม่ได้ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ อ่าเนี่ยผมมีสาม skin skin skill ค่าพิเศษกี่แค่นี้โปรไฟล์นี่ มีสามโปรไฟล์พาหนะ ไม่รู้ อื่นๆมีเยอะไหม นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสักตาหนึ่งแล้วกัน ในโหมดสี่สี่นะ เดี๋ยวน่าจะมีคนเปิดไมค์นู่นนี่นั่นแหละนั่นนะในหน้าตรงนั้นเปลี่ยนเนาะนี่
โอ้
ไงไง
This isn't gonna be a snow.
มันจะเปิดไมค์เดี๋ยวคุณเปิดไมค์ไม่ได้อะ
Believe me.
ผมเผลอพูดคำหยาบแล้วมันรายงานผมอะ การพูดคำต่ำกว่าปกติอะ
โอ้เตีย โอ้
หยุดเปิดไมค์นะดูสีอะไรอะไรอะเพิ่มสีสันให้เกม ผมก็กระโดดวิ่งมาเลยนะครับ ดีอยู่นี้ลืมบอกนะ
มันเจ็บจนต้อง
มองกันมันอยู่ไหน มีตัวอยู่ด้านนั้น
อยากบอกแล้วยังรัก
ไปไปไปดูเลยมันมีตัวอยู่ด้านนั้น
จะเลย
เห็นเห็นเห็น
คงไม่มีความหมาย
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นตัว อยู่ตรงนั้นผมเห็นผมเห็น อ่าตรงนั้นตรงนั้นด้วย หลบหลบ หลบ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  โอ๊ยเดี๋ยวตาย อะไรชุดมันไม่ได้เพิ่ม skill อะไรมา ไอตัวข้างบนอ่ะมึงก็ข้ามเลยเออตายหรอ เอ้ยมึงอย่าเล่นนะ รักนะครับ หุบปากมึงไม่ต้องมารักนะครับเลย มึงรักนะครับแต่กูเกลียดนะครับ รักนะครับแต่ผมเกลียดนะครับ คุณคุณจะเล่นแบบนี้สิครับ คุณกาก
Triple kill.
มึงจะเล่นอย่างนี้ได้ไหมไอ้ไอ้สลัด ผมโมโหมากเลยครับผมโมโหเกม
Right. This is a lesson.
เกมมันมาเลยเออแล้วผมก็กินข้าวครับ ผมจะเล่นจบให้จบสักตาหนึ่งนะครับ อ่ะ เสื้อผมเท่ไหมนี่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยเมื่อกี้ คุณเห็นใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าเสื้อผมเท่พิมพ์ว่า ท่าเดียวเอ้ย
skill cooldown อยู่
เสื้อเสื้อเดียวก็เฟี้ยวได้ ที่จริงมันมีหลายเสื้ออยู่หรอกแต่ผมจะ อยากให้พิมพ์ว่าถ้าเสื้อเดียวก็เฟี้ยวได้ มันจะดีมากเลยถ้าเกิดเสื้อเดียวอ่ะ เอ้ยอันนี้ดีกว่าเสื้อไม่เท่ก็เฟี้ยวได้ดีกว่าแง่แง่แง่ เสื้อไม่เท่ก็เฟี้ยวได้ โอ้เอาอะไรอยู่ไหนด้านหลังมันเล่นหลังมันกบเลี่ยนหลามไว้นี่มันกบเลี่ยนหลัง กบเล่นหลังกบเล่นหลังมันกบเล่นหลัง กบ ตัวเล่นหลัง ตัวเล่นตายยังไงเพื่อน ไม่ไม่ไม่ปืนมันผมใช้ไม่ค่อยเป็นเฉยๆมันก็เลยอันนี้ แต่ว่าปืนโหดนะมันจะรู้ คุณค่าของความ
This is a lesson,
ความเจ็บ ป
and I'm a fast learner.
วด เอเคไป ตัวหนึ่ง เกาะเต็มเกาะเกาะ หมวกเต็ม หมวกเต็มห้าร้อย ร้อยผู้ผิด เฮ้ยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่ได้ลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้สปอนเซอร์ที่สี เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบเลยนะไม่ใช่เลยเอ็มห้าร้อย
ไปตรงนั้น
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
skill พร้อม
skill ออร่า ยังรู้ยังยังรู้พร้อมแล้ว
ไปตรงนั้น
อะไรไม่รู้นะถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยด้วยครับ skill มันชื่ออะไรชาโคนอย่าเพิ่งปล่อย ผมเล่น Free Fire อยู่ครับพี่ชา ใช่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  มันยิงอยู่ไหนอะเอาอะไรผมหลบแล้วทำไมมันยิงโดนนะ
พบศัตรูแล้ว
นี่มันอยู่เนี่ย อ๋อปืนมันมันจะไม่ค่อยดีเนาะ ผมยังเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าผมมันกาก ตัวมันมึงคืน เท่มากเลยครับเพื่อน นี่ไงนี่ไงผมเห็นแล้วมันคืออะไรนี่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 เฮไซเบอร์มันอยู่ตรงกลางแบบนี้
สวยมากเลย
เอาผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเท่มาก อันนี้กินข้าวกับอะไรเนาะ เออตาย เอาเอาเบลสองตายแล้วเหรอกูเพิ่งเห็นตายเมื่อกี้ หนึ่งสองสามตายคนที่ ตายตายช้านะ เออแล้วคนที่หนึ่งก็เหลือคนเดียวมันตายแล้ว มันก็ระวังด้วยนะอันตราย แล้วมึงจะกระโดดลงมาจากที่สูงทำไมเอาอะไรเล่า มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยโหดอยู่ตัวเดียวเนี่ย ผมก็จะต้องเล่นต่อนะครับผมจะเล่นมาผมจะเล่นให้ชนะแล้วกัน ตาหนึ่ง ดีละผมเล่นชาร์จแบบ คือว่าเลย เอาอะไรเริ่มมามึงตายตั้งไอ้บอทำไมมึงไม่ อะอะไร
ได้ข้าวปุ้นน่ะ
อะไรอ่ะเริ่มมาตายเฉยอ่ะอู้ย ไม่ชอบเลยเริ่มมาตายตัวมัน เล่นแต่คนเล่นแต่กูเนาะคนอื่นนี่มันยังไม่เล่น
Double kill.
ยังเพื่อนปลายตายในเปียง ไปคันยางมา
อะไรอ่ะ เนาะดิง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  เออดิงดิงโอ้ ที่มึงอยากเล่นกับไอ้ตัวแบบนี้เสียสมาธิมากเลย ทีมไก่ ตอนทุกคนจำคลิปเกมพลิกได้ไหม โอเคกินข้าวแล้ว ผมจะเล่นให้ชนะให้ได้ตาหนึ่ง โอเคไหนเห็นไหมเมื่อกี้มันเปลี่ยนเนาะ อัปเดตใหม่นี่มาแล้ว
This isn't gonna be a snowball fight. Believe me.
ทำไมมันต้องพูดว่า no ball fight เนี่ย
I trained myself for this on Bermuda.
อ๋อ อะไรวะ
Apparently, I'm special enough to
มาแล้ว
ปลาปลาเผา
be the chosen one.
แซ่บเลย แซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อืม ทุกคนนอนยังครับ
เอาอะไร
วันนี้ผมเก่งมากเลย
ช่วยด้วย
เพียงไม่ได้การนะ
ขอบคุณนะ First
ไม่
ที่ไหนกัน
ไม่กระโดด
เจ๊เจ๊
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมจะตายผมจะตายตัวในบ้าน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  อ่ะกูได้กูได้ของละ
ที่ ไม่เรียนป่า
กูก็จบแล้วอ่ะกูยังไม่ทันยิงเลย
Triple kill.
มันเขาว่าแค่แค่นี้คือหรอ
สนุกสนุก
บอกกันประมาณเนาะ เงี้ยอย่างนี้แค่นี้นะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวอยู่คนเดียว
I kinda snowstormed you.
ก็สวยงามมันก็สวยงามแค่ไม่ได้
เออ
ขอของหน่อย
สูงสูงครับ
กินข้าวแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย กูจะใช้ skill เร็วๆกูอยากเห็นคน ผมเพิ่งได้ skin นี้มาไม่นานเลยครับ เฟี้ยวไหม สนับบอกพิมพ์หน่อยครับ
ไปตรงนั้น
ที่เทียมจานในห้องอยู่
ไปตรงนั้น
เสื้อไม่เท่แต่ก็เฟี้ยวได้ กระโดดกระโดดกระโดด มองทะลุ กูเจอแล้วเจอละ กูเจอแล้ว
ไม่เคยผ่าน
ไปตรงนั้น
นี่ อีกเอาไม่เห็น สวยละ
ขอไอซ์วอลหน่อย
โดดกลับเข้าคุมได้ไหมเนี่ย อยากอยากออกอยากออกมากเลยอยากออก อะไรอีก อะไรอ่ะมันยิงผมแล้วทำไมผมมันแช่แข็งเนี่ย
First blood.
skill ใหม่อัปเดตใหม่เหรอผมไม่เคยโดน
กินข้าวก่อนครับกินข้าวก่อนครับท่านผู้ชม
อัปเดตมั้ง
ครับครับกินข้าวก่อน
นั่นจะอัปเดตอัปเดตถ้าเกิดมันมานานแล้วก็ บอกไป อืม ครับคนดูที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะตอนนี้ผู้ติดตามใกล้หนึ่งร้อยคนแล้ว แปดสิบเก้าคนแล้วนะตอนนี้ตอนนี้ใกล้หนึ่งร้อยละ
ตับไก่ไหมตับไก่
เพื่อมันใกล้หนึ่งร้อย
ตับไก่บ่ ฮะ
ทีมผมโหดมากเลยครับ โหดจัดอ้าวตายได้ไงอ่ะ มันเหลือตัวเดียว หนึ่งหนึ่ง อ้าวมันตีแต้มสูสีได้แล้ว
ไปตรงนั้น
ผมต้องเอาชนะมันให้ได้เลยครับ ตอน
เนี่ยจะเดินเรื่องอู้เลย
ถ้าผมชนะตอนไหนคลิปผมก็จะจบตอนนั้น โอเค อืม อืม
ไปตรงนั้น
จีสามหก ไม่ เล่นไม่เป็น จีสามหก เล่นเป็นนะเล่นเป็นอยู่ แต่อย่าเพิ่งขออู้งานก่อน อู้งานก่อนนะครับท่านผู้ชม
ใหญ่มัน ใหญ่มันขนาดนี้ ใหญ่ มันก็ไปหลาย อืม
อู้งานเสร็จแล้ว
ก็มัน
ไปอู้งานมาแล้ว
พอบ่
อ้าวอ้าวอ้าวกูเห็นนะอยู่ด้านนั้นหมดเลย
ขอไอซ์วอลหน่อย
เยอะมาก เพื่อนระวังด้วยนะอยู่ด้านนั้นเพียบเลย
มีให้สามยัง
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
ไม่จริง ยังที่จะมี มันพูดอยู่
หลบด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง ไม่ อะไรอ่ะอุตส่าห์ยิงล้มตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันไม่เห็นนะครับอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่มันมันเห็นมันเห็นนะครับผมหลบหลบอยู่ตัวหนึ่งมันไม่เห็นนะมันก็เลยล้ม
เข้ามาใกล้ๆ
Right, this is a lesson. And I'm a fast learner.
เพื่อที่เด็กคอยเกี่ยวกับเกี่ยว
มันก็เลยเซ็ตหยอกผม ไง นี่ปืนใหม่ ปืนเก่าแหละแต่มัน สมัยก่อนปืนเจ็ดปีสมัยนี้ปืนหาอะไรไม่รู้
เห็นไหมดีบ่
อืม
ดีบ่
อืม แต่ก่อนมันปืนเจ็ดปีใครรู้ว่า ปืนนี้เรียกอะไรบอกเลยนะไม่ใช่ซื้อปืนนะ แต่ก่อนมันปืนเจ็ดปีสมัยนี้มันปืนอะไรปืนอัปเดตเหรอ เรียกเป็นอะไร ปืนครบรอบสิบปีเหรอ ปืนหาอะไร แถวนี้มีเสียงฝีเท้าบอกเพื่อนก่อน
ตามมา
อ่า
ดักประตูดักประตู
คือ
นี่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 เออเอาล้มสองตัวหนึ่งแล้วบ้าง
คือ
เอาดิตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาแล้วมาแล้วยิกเอาเพื่อนนะพึ่ง
ช่วยด้วย
ยิก
Double kill.
ชไล ชไลชไลเฉย เออเมื่อกี้เกมเกือบพลิกแล้วเกมเกือบพลิกแล้ว เมื่อกี้เกมมันเกือบพลิกแล้วนะ
ไปสู่ตลาดมัน
แม่งเกมเกือบพลิกอะเมื่อ
Right.
กี้
This is a lesson, and I'm a fast learner.
ขอของหน่อย
เลือกอะไรดีไหม ถ้าตอนนี้ผมไม่ชัดต่อไปผมจะเลือกสแนปครับ
ขอบคุณนะ
บรรยากาศสิลัน
กูว่าแรงลีแน่นอน หรือน่าจะปกป้องไม่รู้ปาระเบิดทิ้งก่อน
ไปตรงนั้น
โอ้โอ้เลือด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 ผม เลือดก่อนไม่น่าปาระเบิดเล่นเลย กินก่อนแซ่บๆเลย กินกับผมไหมอร่อย อือหือ
แซ่บเลยครับผม แซ่บไหมเนาะไปเนาะแซ่บเนาะ
ผมดัก
อืม ห่างเว้ย
ดักอ้าว วิ่งวนวิ่งวนออก
ขอบคุณนะ
ขอวิ่งออกวิ่งออก วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก ไปแล้วไปแล้วอย่ามาวิ่งวน อย่าวนอย่าวนโดยรักษา อย่าวน อย่าวน เอาอะไรอะ ตัวงั้น
ดูแล้ว
ตัวงั้นตัวตัวงั้นโอ้ไม่เป็นไรกินข้าวอ่ะ แซ่บเลยตายพอดี งาน ผมน่าจะได้สไนนะผมน่าจะได้ลูกหลักผม
ช่วยด้วย
เอ้ยมันมา
Double kill.
โอเคอีกรอบหนึ่งผมจะเล่นสไน ตอนแรกว่าจะมา รีวิวอัปเดตสุดท้ายได้ โอ้ยแรงกูลด
อืมพาเขามาปุ๊บ
โอเคงั้นผมจะเล่นให้ เดมอนสี่จบ
This isn't gonna be a snowball fight. Believe me.
อืม ผมราชาไดมอนด์เว้ย
ถึงเวลาลุยแล้ว
ราชา free fire อ่ะ
กำลังไปที่จุดเสบียง
ใครกล้าหนึ่งหนึ่งกับผมก็มา มาเลยมาเลย ใครอยากหนึ่งหนึ่งก็มาเลยซีแคท
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สี่ ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับแมวก็มาเลย
พบศัตรูแล้ว
เออ
ราชากแมวราชาแมว มองทะลุกำแพงนะฮะอันแน่ อันแน่อันแน่กูเห็นนะ อันแน่อันแน่กูก็เห็นนะมึง
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
กูก็เห็นนะมึงอ่ะ กูเห็นนะมึงอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยมีตัวมีตัวอย่าเพิ่งหลบก่อน
เขาเนี้ย
กลมกลม ทุบทุบทุบเฮ้ยสายชาร์จตก
ขอบคุณนะ
อ่ะ
เดี๋ยวอีกตาจ้าอีกตาจังเลย
ใส่
พอ
พอละ
หมดเลย
ช่วยด้วย
นี่ นี่
อืม
มา
Double kill.
เก็บดาบเก็บดาบเพื่อนเก็บดาบเก็บดาบโอเคเก็บดาบมันเก็บดาบมัน
พบศัตรูแล้ว
ตาม
ดาบ
ขอบคุณนะ
มันไปไปไม่
I kinda snowstormed you. <laughs>
มา เดี๋ยวผมจะได้สไนให้ดูตัวรอบนี้ มือสไนที่จริงใจ เจอสไนคู่โป้งโป้งโป้งเนี่ย
กำลังไปที่จุดเสบียง
อืมแล้วมันจะมีคนเจอสไนอาจจะเก็บถ้าผมเล่นเก่งเกินไปมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีคนว่าเอพี่เปล่าหรือเปล่า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเค อืม
มันจะมีคนมาเมนว่าผมโปร
อืม อืม
First blood.
อ่า อย่ามันคนไป
ได้วะละ
ถามมันคือ มัน
ช่วยด้วย
ไป
ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนคือคือเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
สี่ทีม
แถวนี้มีเสียงฝีเท้า
สี่ทีม
พบศัตรูแล้ว
ไม่น่าเลย
มักเนี่ย
ภาพเก่าอีกแล้ว คะแนนสูสีกันหนึ่งหนึ่งนี่
ไปขาดเลย
ขอของหน่อย
ตอนนั้นเป๊ะเป๊ะเลย เดี๋ยวกูระเบิดอีกแน่นอนเป๊ะเป๊ะ เป๊ะโอ้ อันนี้แค่สไนก่อน ผมอยากเป็น มือซ้ายที่จริงใจมานานแล้ว
ของอยู่นี่
มองทะลุกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รักไกล
First blood.
เทสไนผม ไม่ใช่สไนหรอกความจริงมันโหด มันคล้ายสไนซีเค โอ้ยหลบหลบ ระวังเกมมา จะตาย เอ้าอยู่ไหนอะอ๋อตรงนั้นตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ที่ตัวนี้มันเป็นความสงบ เรียกเรียก
มันยิงอย่างนั้น
Double kill.
โอ้ยโหดโหดโหด
อืม
ผมไม่อยากโดนหาว่าปูผมเลยเล่นกะ
อยู่ดูดูดู ไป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 จุดนี้ ไปทำในในนี่
แล้วยกเขาเลยหาว่า
เป็นที่เรา
ผมคือราชาโป มัน
ทำเพิ่มมีว่า
เล่นโปแต่ผมไม่
ที่นั่นคือ
ผมเล่นผมที่จริงผมตึงแต่ผมแกล้งเล่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่ถ้าเกิดผมแต่ถ้าเกิดผม
Triple kill.
เขาก็จะหาว่าผมโป
ป่า
ถ้าผมโหด
ประมาณสามสิบละ
นะ เลยเล่นกากๆไปก่อนความจริงผมโหดมาก อ๋อ
ขอของหน่อย
Right. This is a lesson.
มึงยิงอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ของอยู่นี่
มองทั่วเลยเผื่อเห็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อะไรอ่ะ ทำไมมัน คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยิงยิงผม
First blood.
โอ้ยคนตั้งเยอะมึงไม่ฆ่าฆ่ากู เอาไป
เขาได้
Double kill.
จบได้ที่ผมจบเลย ผมจะจบที่เลย เหนื่อยแล้ว ไม่เป็นมือสไลด์ละ ใส่เหมือนเดิม เว้ย ตอนนี้เราจบคลิปเลย
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ชิมโชดอะ
เอาไป อืม
กินกินให้คนดูหิวตาม
ได้บ่
อืมอร่อย กินให้คนดูหิวตาม การ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ ยิงมันเร็วนะ
กินแบบ
ช่วยด้วย
ยิงเยอะแล้วด้วย
Double kill.
ยิงมันตายไปทุกอย่าง นี่มันควรตายไปนานแล้ว หอยไงยัง มาหอยแซ่บ
เนี่ยกินเจียงเมาเนี่ยคือเมาหวาน
กินให้คนดูหิวตาม
นั่นก็ก้อน
นะเอาตับไก่บ่
Right, this is a lesson, and I'm a fast learner.
ฮะ
แซ่บ โอ้ยมันคือสิมาแซ่บแท้เนาะ ภาษาบ้านกูออกภาษาบ้านกูออกเลย
ตึงจัด
อ่ะเจอของโหดๆมา
เอาพอแล้วบ่บ่เข้านี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยศัตรูแล้ว
เอ๊ะเจอเจอเจอ ไหนด้านนั้น อุ้ยแรงแรงแรงปืนแรง พันเลือดพันเลือด
ไป
หิวเลือด
First blood.
ตรงนั้น
ไปด้านนั้นดู ด้านนั้นมันมีตัว ผมเห็นข้างบน ไอ้ลูกศรน่ะตัวมันค่ะ มันมีลูกศรข้างบนอ่ะน่าจะมีตัว ผมว่า น่าจะซ้ำศพเพื่อนเราอยู่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอของหน่อย
Double kill.
จบครับ จบ ไม่ต้อง พอเท้าเท้าเท้าจบจบครับ จบ จบเลยจบดิจบสิ จบ จบกดรัวๆแล้วจบ